สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงไก่ใส่มะละกอนะคะ พี่น้องบักฮุงซื้อมา มันบ่มีคนตำค่ะ พี่น้องย่านมันขมก็เลยสิมาแกงใส่ไก่ค่ะนะคะบอกง่ายๆก็มาขัวใส่ไก่ค่ะ ก็จะมีหลักๆก็คือไก่สับเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็มะละกอค่ะฝานบางๆนะคะ พี่น้องแล้วก็ใบแมงลักค่ะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสดค่ะ พี่น้องแล้วก็ตะไคร้นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้องนะคะจะเฮ็ดหน่อยๆอ้อยเหาะค่ะสิบ่เฮ็ดหลายค่ะ พี่น้องนะคะเฮ็ดชามเดียวค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องอย่าสดๆผัดพริกแกงก่อนค่ะ พอผัดมันหอมแล้วค่ะพี่น้องเวลาเราซดน้ำแกงมันจะมีความหอมนะคะยายก็เลยแบบชอบแบบนี้ค่ะ นะคะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ เพราะว่าอย่าใส่ตะไคร้แทนนะคะ พี่น้องตะไคร้เป็นท่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ พอเริ่มหอมแล้วค่ะพี่น้องเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ร่วนไก่ให้สุกค่ะ ให้พอสุกค่ะ มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวเวลาเราซดน้ำแกงนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยจ้า ผู้ใดสะออมใส่ข้าวคั่วก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้องพุงค่ะ ต้มไปเปื่อยสดกินคือบักฟักบักแซงเฮานี่แหละค่ะพี่น้องอย่าเป็นคนชอบนะคะ ซื้อมาแล้วที่นี่บ่มีผู้ใดตำกินพี่น้องอย่าเสียดายมัน นะคะบักฮุงกระแพง ก็เลยเอามาแกงดีกว่านะคะพี่น้องมาแกงแบบแกงหอมๆใส่ใบแมงลักอย่างนี้อร่อยกว่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอไก่เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะใส่มะละกอลงไปผัดซะหน่อยค่ะ วิธีการทำของแต่ละคนก็สิบ่คือกันนะคะบางพี่น้องบางคนมันก็จะเติมน้ำลงไปเลยแล้วเขาใส่บักฮุงนะคะแต่ของเรานี่จะใส่ทับอย่างนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวให้สุกจักหน่อยนึงค่ะบักหุ่งเนี่ยเอามาผัดใส่ไข่กระแสบด้วยค่ะพี่น้องลองเบิ่งนะคะ แต่ว่าพี่น้องจะว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงการที่ใส่น้ำแล้วก็ค่อยใส่บักหุ่งหรือว่าหลังจากใส่บักหุ่งแล้วค่อยใส่น้ำแตกต่างกันคือว่า มะละกอเราจะสุกง่ายแล้วก็ไม่เละค่ะเวลาที่เราเติมน้ำลงไปแล้วคือเราปรุงเลยค่ะพี่น้องนะคะจะบ่เละ แต่สำหรับผู้ใดมักเละๆก็ต้มสุกโดนๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไป นี่ค่ะ น้ำก็คลุกคลิก ใส่ลงอีกค่ะน้ำอันนี้เป็นน้ำต้มโครงไก่นะคะที่ลองต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ค่ะอย่าเสียดายมันใส่ลงไปในนี้ค่ะ นี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า มากหน่อยกะเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึงผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะถ้าใส่ผงปรุงรสแล้วชูรสบ่ต้องก็ได้ค่ะแต่ว่า อยากสิใส่ในจักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นต้มให้เดือดจนกว่ามะละกอเราจะสุกเปื่อยได้ที่นะคะพี่น้องค่อยชิมรสแล้วก็ใส่ใบแมงลักง่ายมากๆค่ะพี่น้องส่วนผู้ใดมัก ผู้ใดมักข้าวคั่วนะคะพี่น้องก็ใส่ลงไปนำแม่มึงแมวนึกว่าแมวมันจับนกมาอีกเสียงมันไล่ มันไล่เอ่อขี้เกียจค่ะพี่น้องไล่จับขี้เกียจ พี่น้องบางคนไทยสว่าขี้เกียจคืออหย่างจิ้งจกค่ะ จิ้งจกจิ้งจก เหนียว อุ้ยได้อีหลีพี่น้อง จิ้งเหลน อู้แมวตัวนี้เป็นแมวล่าอีหลีเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ได้นกได้หนูได้กระรอก มื้อนี้ได้จิ้งเหลนตัวบักใหญ่บ่ ขุนหอง อุ้ยหอมหวนๆจ้าพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวจะต้มให้บักหุ่งเปื่อยจะข้างนึงเดี๋ยวจะพามาชิมรสต่อค่ะ หลังจากเย่าต้มมาได้ประมาณสิบนาทีมะละกอเริ่มเปื่อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะชิมรสลงก่อนอุ้ยหอมหวนๆพี่น้องอยากให้ได้ชิมน้ำเด้ค่ะ อืม มีความหวานความนัวพี่น้องคือว่าหวานอีหยังคือหวานน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องที่เย่าใส่ลงไปนะคะ ต้มเห็ดก๋วยเตี๋ยวไว้กับตะเวนค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะคือโมต้องเติมยังเลยค่ะพี่น้องเป๊ะเวอร์เลยค่ะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะเยอะๆจุกๆค่ะ อืมหอมหวนๆจ้ะ หอมเด้พี่น้องแซ่บอีหลี นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงมะละกอใส่ไก่ใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะ พี่น้องมาค่ะเดี๋ยวยาสยกออกจากเตาให้เบิ่งค่ะตั้งไว้นี่มันแสงบ่ชัดปานใดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกกันจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องแกงมะละกอใส่ไก่ค่ะ ใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะ พี่น้องกำลังฮ้อนๆกำลังฮ้อนๆควนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องรสชาติอาหารบ้านเฮาค่ะ กินยามใดก็แซ่บค่ะ พี่น้องแล้วก็อีสานบ้านเฮานี่ค่ะดัดแปลงเลยค่ะ บักฮุ่งค่ะ บักมะฮุ่งหรือมะละกอค่ะ นอกจากจะผัดใส่ไข่ตำส้มตำไทยลาวแล้วนะคะ พี่น้องเอามาแกงใส่ไก่จังสีด้วยค่ะ พี่น้องใส่ผักอีตูนะคะผู้ใดมีผักชีลาวใส่ลงไปนำค่ะรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆนี่จะคิดฮอดบักฮุ่งเลยค่ะ พี่น้องนะคะผู้ใดมีบักฮุ่งสุกแน่ออกเหลืองๆแน่นิดๆแห้งแซ่บค่ะ แต่ของเย้านี่เป็นบักฮุ่งที่แบบว่าสำหรับทำส้มตำเลย แต่ว่าซื้อมานานไปค่ะยามมันขมนะคะบักฮุ่งนี่ค่ะเอาไว้โดนๆเป็นอาทิตย์มันสิขมค่ะเดี๋ยวก็เลยเอามาแกงค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นเมนูแซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีนะคะ พี่น้องที่สำคัญค่ะตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกพริกนี่จะเป็นพริกแห้งพริกสดได้หมดนะคะพี่น้องแล้วแต่เฮามีค่ะตำให้พอละเอียดหรือพอหยาบๆก็สร้างค่ะ ต้องผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปรวนนะคะ พี่น้องรับรองว่าสดน้ำแกงนี่ค่ะ มีความหอมหอยในในซอสในในปากเขาเลยค่ะ จะบ่มีความคาวของไก่เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยค่ะ พี่น้องมาค่ะ ทุกผู้ทุกคนเอาถ้วยเอาซ้ำมาตักเอาค่ะ แกงมะละกอใส่ไก่ค่ะ